สบายดีพี่น้อง มามื้อนี้ มากินนำข้อย ได้หยังมามื้อนี้ <laughs> มื้อนี้น่ะ เฮาก็ตื่นนอน เฮาก็ตื่นนอน นอนเว็นมื้อนี้ ได้หยังพะนะว่ามื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้ยำวุ้นเส้น แต่ว่ายำมาม่าใส่กุ้งสด ได้อะโวคาโด ได้ผักสลัด แล้วก็หอมป้อม มาเด้อ มากินนำข้อย ผู้ใดบ่ได้กินข้าวเที่ยงข้าวแลง มาเด้อ มาเด้อ ก่อนสิกิน ผู้ใดแวะเข้ามาก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง แล้วก็ปะคอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวข้อยสิกลับไปหา มา มากินบาดนี้ ลางเทื่อผู้ลางคนมันก็บ่เบิ่งฮอดตอนจบเนาะ วิดีโอก็เว้าตอนแรกก่อนแล้วกันเนาะ จั่งสิมากิน มา มากินบาดนี้ มื้อนี้กุ้งโตใหญ่ๆ มื้อนี้บ่มีลูกชิ้นปลา มื้อนี้มีตั้งแต่ เพราะว่าข้อยยำกินเที่ยวที่แล้วเบิดแล้ว บ่เป็นหยังเนาะ ถั่วลิสงซื้อมาผิด ไปซื้อเอาแต่เขาใส่น้ำตาล ใส่น้ำผึ้งมาบัดนี้นะ อันนี้ผักเห็นบ่ เดี๋ยวสิเบิ่งใกล้ๆ มึงเนี่ย เห็นบ่ ข้อยหั่นเป็นเส้นน้อยๆ เอา ถ้าบ่หั่นกินบ่เข้าปาก กินแบบนี้ไคแน่ ยำมาม่า กินแต่จั่งซี้ล่ะข้อยน่ะ กินไป กินเกี่ยวไปวนมาแต่จั่งซี้ล่ะ <laughs> แซ่บๆ ได้เฮ็ดเอง ผัก มาเร็ว อะโวคาโดก็ดีดีแท้มัน เขียว บ่เน่า แล้วก็แก่นำ ปกติในมันสิเป็นสีขาวอยู่ แต่ว่ามันในเป็นสีดำ แก่ คักอยู่ ข้อยมีปลาหมึกอยู่ แต่ว่าข้อยบ่ได้ใส่มื้อนี้ ขี้คร้าน มันโดน เผ็ด เผ็ด งามมากเนี่ย ใส่บักพริกหกเจ็ดลูก เผ็ดแฮง <laughs> ใส่กุ้งห้าโต โอ้ เผ็ด บักพริกก็ไปซื้อพริกสดได้พี่น้อง ซื้อพริกแช่แข็งมาแต่บ้านเฮาล่ะ ซื้อมาไว้ อันซื้อสดมาล่ะ มันเน่า กินนำบ่ทันมื้อนี้นะ บางเทื่อแต่ถ้าข้อยพ้อหมากอันพริกอันสดๆ ข้อยก็ซื้อมาเป็นแบบว่าเป็นโล ซื้อมาแล้วก็เอามาล้างน้ำไว้ เอาแช่ช่องฟรีซไว้บัดนี้นะ ได้กินโดน บักพริกแพงนี่ ถ้าไปซื้อหน่อยนะแพง ผักสลัดอันนี้มันเป็นสีขาว มันบ่มีวิตามินดอกพี่น้อง แต่มันอ่อน ข้อยก็เลยมัก บ่เป็นหยัง กินกับอะโวคาโด อะโวคาโดหลายอยู่ อู้ เผ็ด อันคุณสามีลืมของมื้อเช้านั่นไปเฮ็ดงาน บอกว่าอันเอาของมาส่งหั้นนะ ก็เลยบ่ได้ออกไปข้างนอก มันหนาว มาเนี่ย คำสุดท้ายไปแล้วมาเนี่ย เหลือแต่ผัก อันหอมนี่ก็ลวกเลยพี่น้อง ข้อยมักลวกไว้เนี่ย มันจั่งบ่เผ็ด ไปแล้วมื้อนี้พี่น้อง ก่อนสิไปก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อ ถ้าผู้ใดเข้ามาก็ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะ เบิดละมึงแน่ เบิดละพอดี เหลือกุ้งสองตัวกับผัก สิไปกินไอติมต่อ ได้ไอติมมากับอันนี้ กับโคน สิไปกินไอติมต่อ ปานนั้นว่าอยากผอมเนาะ อันยำก็กินเป็นถาด อันนี้ก็กินเป็นถัง ไอติมก็กินเป็นถัง ปานนั้นว่าอยากผอม บ่ผอมดอก ไปแล้วมาเนี่ย แล้วก่อน เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย